Here comes the music.
กราบที่ผมอยู่กับเจ้าผมวันนี้กับเกม World of Tanks Blitz นะผมมีกับรถถังอีร้อยกับหมดกาวิตี้นะผมอ่าซึ่งวันนี้นะผม คือจะบอกไงเมื่อวานผมไม่ได้อัดคลิปก็ขออภัยนะผมคือผมมาอัดคลิปวันจันทร์ช่วยชดเชยเมื่อวานเนาะเพราะว่า ผมตื่นสายนะผมผมตื่นประมาณช่วงบ่ายสามเมื่อวาน <laughs> ผมตื่นบ่ายสามนะผมมือหลับตอนตีสี่ตื่นบ่ายสามก็ขออภัยเนาะเออ ก็เลยมาอัดชดเชยวันนี้เนาะเป็น World of Tanks นะโอเค เฮ้ยผมจะเล่นเป็นทางด้านอีร้อยนะผมอ่ามีคนคนก็เชิญมันเยอะอย่างแค่นี้เนี่ยเนาะโอเค อ่าลองเข้าไปดูกับเขาสักหน่อย นี่หมดอะไร หมดถ้าไปผมไปเล่นนะไปถ้าผมไปเล่นนะ เค วี เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หนึ่งดีไหมครับผม สองไป อ่า วี เค เจ็ดสิบสองเหรอ จะบอกว่าดีก็ดีอยู่นะผมมันอยู่ในระดับถือว่าพอใช้ได้หนูคันนั้นนะเออ มันกลางๆผมอ่าเขาไม่มี tier สิบเหรออ่า tier แปดเหรอ เดี๋ยวเอาอีกแล้วสักหน่อยโอเคงั้นก็ โอเค tier แปดก็ tier แปดนะ คือ เค วี เจ็ดสิบสองอ่ะมันจะบอกว่ามีข้อเสียก็มีอยู่นะผมคือเนื่องจาก รถถังมันถ้าคุณไม่อัพปันตันดีๆคือมันช้ารถถังมันช้ามากหนุ่มตรงๆรถถังมันช้ามากมันหนักนะผมแล้วก็ คือคือคุณจะเห็นหัวหัวกลมๆอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้หนามากผมโดยเฉพาะตรงแก้มนะผมคือแก้มมันมันโดนยิงเข้านะเออแก้มมันยังโดนยิงเข้าอยู่นะผมเคยลองแล้ว ยิงยิงบ่อยด้วยตอนนั้นเป็นจุดอ่อนมาเลยแต่ว่าทางกับการปืนมันดีนะผมแล้วเกาะคือถ้าเล่นเล่นดีๆคือเกาะมันหนาเลยแหละเออดีไม่ดีมันหนากว่าเมาส์เลยด้วยซ้ำเนาะถ้าเล่นดีๆนะ แต่ก็เป็นไปได้ก็ถ้าอยากปั่นก็ลองปั่นดูผมเออผมลองปั่นดูแนะนำเฉยๆว่ามันค่อนข้าง อยู่ที่คุณผู้ชมแหละสำหรับผมว่ามันไม่ค่อยดีมากผมเออมันไม่ค่อยดีมากแต่ ถ้าเล่นดีก็ดีจริงๆ <laughs> มันอยู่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 ที่คนใช้ด้วยนะผมมันอยู่ที่คนใช้เนาะ โอเค ก็หาข้างนานจังเลยเนาะ โอเคตอนนี้อยู่กับคนดูคนนึงนะผมชื่อเขาชื่ออะไรเนี่ย ตามนี้เนาะนี่นี่นี่ผมนี่ผมอ่ะนี่นะนี่นะ ตอนแรกก็จะจะทำคลิป กับวิธีสนามก็เลยกับกับวิธีเองก็เลยเอาตีกับคนดูสัก <laughs> คอมโบเลยนะคอมโบไหมคอมโบไหมหรือจะตั้งคลิปที่แบบเลยเลยกับคนดูเลยด้วย ไอ้รู้แล้วใช่ไหม โอเคใส่ได้ไปด้วยผม ไม่ไม่ได้ใส่ลูกทองเลยเว้ย คือตังค์ที่ผมเอาไปซื้อเคอาคีบีทูผมเอาตังค์จากการขายขายลูกทองนะผมรู้เปล่า <laughs> โอ้ยสุอบเจกไปดีอ่ะมีอะไรไป จอดทำประแสเลย ไป อืมยกล้อ มา อืม แจ็ค เยแจ็คแพนเทอร์ใช่ไหมชื่อชื่ออะไรนะ มันเอาแพน แจ็คแพนเทอร์ถูกแล้วนะแจ็คแจ็คแจ็คแพนเทอร์สอง โอ้ยคือจะจำไว้นะปืนนี่มันเหมือนปืนโซเวียตนะของปืนของแจ็คแพนเทอร์นะคือมันดูแม่นๆอย่างนี้ใช่เหมือนปืนแบบปืนเออดูปืนมันเออมันก็ไม่ได้นี่ใช่ไหมไม่ใช่จริงๆมันก็ถูกเพราะว่าปืนมันไม่ได้บานมากแต่ทางกลับกันมัน ไม่ได้แม่นเลยนะผมเออปืนมันหุบจริงก็แต่มันมันไม่ได้แม่นนะผมเออปืนผีเข้าผีออกนะผม ตรงโอ้ยไม่ขึ้นด้วยโอ้ยแรงไม่มีเหรอลูก อู้เควีเควี เฮียเควีหนึ่งหกแปดน่ากลัวชิบหายเลย นี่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  โอ้ย นี่รถถังมันเนี่ยมันเร็วยากมากเลยผมแจ็คแพนเทอร์เนี่ย โอเคก่อนก่อนจะมีกระโดดไอ้เหี้ยอืมอุ้ยไทเกอร์ทู โอเคหันหน้าใส่มัน หน้าเราพอหนากันกระสุนมันได้อยู่นะผม โอเคเราถอยมาอย่างนี้ นี่นะผมหลบได้แล้ว โอ้ยดีนะผมแปดจะสู้สู้ไม่ได้สู้ยากผมปืนผมมันไม่ได้ไหนไหม คือผมเป็นยานกับพิฆาตนะแต่ปืนผมมันหลบคือยานกับพิฆาตเน้นเน้นต่อซะมากกว่ายานกับผมที่มันเล่นนะมันไม่ใช่ยานกอดเล่นแบบข้าม เฮียเยอะชิบหายเลย โอ้ย เงินต่อไม่มีน้อยมากแค่นี้ อืมหืม ตรงไหนคดีมันอะไรต่างๆน้อยมากนะผม หนีไปนู่นแล้ว เอาวะ โอ้ย อืม ปืนแม่งก็ไม่แม่นก็ยังยังก็ยังก็ยังจรดนายนายเปรียบ โอ้ย <laughs> ผมยิงบนคนกับบนคนบนอากาศไม่ค่อยได้หนุ่มยิงไม่ค่อยแม่นหนุ่มยิงคนบนอากาศเนี่ย โอ้ยเกมนี้ยิงนิดไปนิดเดียวเองอ่ะยิงไปยิงโดนแค่ วี เค หนึ่งแปดคันเดียวเองอ่ะ อะไรวะ ยากอันนี้ผมลงเล่นกันยากมากคือผมจะแค่อยากได้แจ็คแจ็คไทเกอร์หนุ่มไม่ใช่แจ็คไทเกอร์ดิไม่ใช่แจ็คไทเกอร์ถูกแล้วแจ็คแจ็คไทเกอร์มันเป็นถังที่ดีมากหนุ่มสำหรับผมนะ คือเกาะมันหนาแบบโอเพียบเกาะมันหนาแบบแบบจนน่าเกลียดอ่ะเกาะหนาจนจนน่าเกลียดเข้าใจไหม อืมดิบ เรียบร้อยระเบิดไปไกลไปโกโก้ครันช์ เนี่ยรถถังมันช้ามันทำอะไรอืดอาดซะเหลือเกินแจ็คแจ็คกระเทอร์ไอ้ อืดอาดมาก <laughs> อืดอาดสัสสัส แล้วนะ ผมไม่ได้ใส่ลายพรางอะไรมันมันเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ผมขอใส่ลายใส่ลายพรางแป๊บนะผม คือการเล่นรถถังที่แบบไม่ไม่ใส่ลายพรางบอกเลยเป็นอะไรที่บรรลัยมากนะ มันจะมีมันมันมันจะทำรถคุณมีค่าพังอะไรมากหนุ่มน้ำใส่ใส่ใส่ข้าวหน่อยก็ดีหนุ่ม แพงจังวะสองหมื่นเลยเหรอค่าพังแพงจังวะ อุ้ยจะแพงหูฉี่เลย เอากระสุนเจาะเกราะมาด้วยไม่มีเลยไม่มีอะไรสอดก่อนพวกเราแห่งนานาเลย โอเค แล้วแจ็คไทเกอร์ต่อนะผมโอเคจัดไป มาอีกเกมหนึ่งนะผม โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บตังค์กู้อ่ะหนึ่งหกแปดมาหน่อมเออแล้วก็เอามาฟาร์มเงินนะผมในโหมดนี้นะตอนนี้เดี๋ยวจะไม่มีเงินนะผมคือตอนคือช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น World of Tanks เท่าไหร่วันนี้ติด War Thunder ซะมากกว่ากับ Roblox นะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่น War Tank ยาวๆละเราจะมี gravity เพราะมันจะทำความตังง่ายขึ้น หรือเปล่านะผมถ้าผมไม่ขี้เกียจอะนะ <laughs> ถ้าผมไม่ขี้เกียจอะนะนั่นแหละ อืมไก่โกแก๊สไก่โกแก๊สเขาว่าโหมด gravity คือมันข้อดีคือมัน โถโถโถอืมสามร้อย อุ้ยอุ้ยเมาเฉียดเมาเฉียดเดี๋ยวแปดสู้มัน ตึง <laughs> นี่เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันมันมันดูหนักกว่าว่าสัตว์ทำไมไอ้เมาเชียดมันดูหนักกว่าวิเคดูแปดว่าเออมันก็ถูกอยู่เพราะมันมันมันสูงกว่า เข้าเต็มเต็ม อุ้ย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 รันวาลาวาลาอุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยมีคนมา โอ้โห ลงทุนมาก ทางอเมริกาคันนี้ นนตีตะขาบน้อง โอ้ยชินายะโอ้ยลงดิงดิสคอร์ดอะไรนักหนาใจะเย็นเล่นเกมอยู่อัดคลิปอยู่ เปี้ยงไม่โดนบรอ เฮ้ยสู้สู้ นี่มันรถถังอเมริกันนี่หว่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนผมเลย ก็คือลักษณะคล้ายๆกันนะผมรถถังแต่ไอ้นี่แต่ไอ้นั้นมันหนากว่า เฮือก เรียบร้อยนะผม เออเล่นยากชิบหายเลยคันนี้ <laughs> ขณะที่เล่นยากมากอ่ะไอ้แจ็คแพนเทอร์ยากยากโคตรยากเลยแหละเออโคตรยากเลยแหละไม่ใช่ยากปกติยากยากโคตรยากเลยเพราะว่า ผมบอกไปว่าปืนปืนปืนมันผีเข้าผีออกเลยผมเออ นี่ไทเกอร์เขาเป็นไทเกอร์น่าจะไทเกอร์แม็กกันนะผมจากการดูนะ หรือเปล่า คือภายนอกอ่ะจากการดูป้อมปืนแม็กละแต่เหลือแค่เครื่องยนต์นมที่ยังไม่แม็กหรือเปล่านมเดี๋ยวรอดูนะผม โอเคโอ้ดูดูความเร็วในการถอยอือหือเร็วชิบหายเลย เอ้ยไทเกอร์คาร์บอน <laughs> เงิน จอด ยิงปัง เอามายิงชิบหายโดนนั่นก๊อกได้ ว้าว โอเคไม่เป็นไรไม่เรื่องเรื่องปกติผมยิงคนบนท้องฟ้าเรื่องปกติมันจะว่าวนะผม โอ้โหนี่ปืนอะไรอังกฤษ อืม โดนโดนที่กูถูกกดแล้วนะ เขาป้อมล็อกเลยวะ ว่าเขาป้อมเหมือนว่ารถถังเขาเขาป้อมล็อกนะผม จริงเลยเหมือนว่าเขาป้อมเขาจะล็อกนะผม น่าจะน่าจะจะไปมีที่ซ่อมด้วยนะผมจากการดูเอามาละ หมุนป้อมได้แล้วแต่ <laughs> หมุนเพิ่งหมุนป้อมได้ตาสละ <laughs> เออโอเคแพ้สองเกมติดเอ้ย ชนะหนึ่งเกมเออชนะหนึ่งเกมแพ้หนึ่งเกมเนาะแต่เกมที่ชนะคือผมผมผมไม่ได้ทำหาอะไรเลยคือทีมแบกเมื่อกี้แต่เกมนี้คือแพ้เนาะไม่เป็นไร คือหมวดหมวดไอหมวด Gravity นี่ส่วนตัวผมชอบนะผมมันอยากมันฟาร์มเงินง่ายมีอย่างก็คือ มันไม่เสียอัตราชนะเนาะผมชอบตรงนี้คือมัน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 ไม่เสียอัตราชนะนี่แหละมันไม่เสียอัตราชนะผมชอบตรงนี้เว้ย อัตราชนะมันจะมันจะไม่ลดนะผมผมพยายามจะไม่ไม่ให้อัตราชนะลดกว่าสี่สิบแปดแล้วผมจะพยายามปั่นขึ้นตรงเนี้ย พยายามผลักมันขึ้นไปสี่สิบไปสี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบให้ได้ผมพยายามผลักขึ้นนะไม่ใช่ อีร้อยผมไม่ใช่ อีร้อยดิ Tiger Two ของผมอ่ะ Tiger Two ในการปั่นนะ แต่ถ้าหมดพวกนี้เดี๋ยวผมเอาฝั่งพวกนี้ไปฟาร์มตังค์ของพวกนี้ฟาร์มตังค์ นะส่วน จี บี ทู ก็เก็บไว้ก่อนนะผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวฝึกเล่นก่อนผมเพราะว่ามีหลายคนบอกว่ามันควรจะเล่นยังไงยังไงผมผมก็ไปอ่านมาละเดี๋ยว จะลองฝึกตามที่คนดูเขาบอกบอกมานะโอเคผมผมจะฝึกตามที่คนดูเขาบอกมา โอเค โอเคผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงหนึ่งใน part หน้านะผมอาจจะมาเล่นรถถังที่มีอีเวนต์เข้ามาใหม่หรือเปล่านะผมคือผมยังไม่ได้นะซ้ำ ผมเพิ่งมารับ quest ไม่นานนี่คือของคันนี้ของ Panzer สี่นะของ Panzer สี่คันนี้นะผม คือผมเพิ่งมารับนะผมเออใช่ผมเพิ่งมารับเนี่ยผมเพิ่งมารับวันนี้นะผมเนี่ยเห็นไหมมันต้องรออีกสิบวันนะผมเพิ่งถึงถึงจะได้นะเนี่ย เออถ้าไม่ได้จริงๆผมก็จะใช้เทคนิคการซื้อมาหน่มเอออย่างน้อยก็ร้อยสักสักประมาณแปดแปดสิบอันเดียวเอาทองสองประมาณทองประมาณหกร้อยเนี่ยซื้อหน่มเออ ทองประมาณหกร้อยเนี่ยซื้อมาหน่มซื้อมา ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็เนี่ยอะไรเนี่ยไหนก็ไหนๆละช่วยของหน่อยดิมีอะไรบ้าง ส่งหน่อยพลังก็โอเคสบาย โอเคโอเคผม บายครับ